ทำอะไร
นี่เสร็จแล้ว ดูดูดูว่าแน่นไม่แน่นนะ ว้าวแน่นมาก นี่ถือว่าแน่นมากว้าวมันเต็มกระดองเลยจ้า แน่นแน่นแน่น กินปูต้องคู่กับสาก ทุบกล้ามนะ อืมแน่นมาก เอากล้ามใหญ่ ขอตัวใหญ่เด้อ ขอกล้ามใหญ่ อืม ว้าวแน่น โอ้แน่นมากแน่นแน่นแน่น เนื้อแน่นมากอืม ตักข้าวมาเลยกินข้าวกับปู อืม เนื้อแน่นจ้ะ กินให้ดูสักคำนะ อืม น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม อร่อยมาก ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยจ้า ปูทะเล ได้ปูทะเล มาต้มทำน้ำจิ้มหรือว่านึ่งก็ได้แต่สาต้มนะมันง่าย มันสะดวกมันง่ายกว่ามาถัดจัดการกันเลย ต้มสักยี่สิบนาทีนะ ปิดฝาไว้ เดี๋ยวมาดูกันตอนสุกแล้วเราไปทำน้ำจิ้มกันจ้า สวัสดีค่ะมาตำน้ำจิ้มเลยนะ ต้มปูทะเลทำน้ำจิ้มกันจ้า พริก ต้มตำไม่เยอะ กระเทียมหอม รากผักชีไม่มีไม่ต้องใส่ใส่พริกอีกต้องการความเผ็ด ข้าวเล็บตาได้ เอามือป้องไว้อย่ามันเข้าเล็บตา ไม่ใช่ว่าป้องป้องเล่นๆนะ ป้องป้องกันกระเด็นอย่าให้พริกกระเด็น คนคนสมัยก่อนเขาสอนมานะ น้ำตาลน้ำปลา น้ำมะนาว ใส่กวนคนโคเล่เลยจ้ะ ขี้เกียจเอาเขียงมาแล้ว ทำอย่างนี้เลย มี มีหินลับไปในตัว ครกหินนี่รับมีดตีตั้งนาน ปวดมีดตีตั้งนาน มีดคมทันตาเห็นเลย ครกหินเนี่ย สามลูกก่อนนะ น้ำมะนาว น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ทำน้ำจิ้มกัน คนเลยค่ะ ตำไม่ได้นะ เวลาใส่ของพวกนี้ พวกเป็นน้ำน้ำอ่ะ ต้องใช้คนเอาอย่างเงี้ย ชิมรสชาติดูดิ อืม ใช้ได้ด้วยจ้ะ อร่อยแล้ว เสร็จ ตกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะน้อง เสร็จได้แล้วจ้ะ เสร็จแล้วปูก็เสร็จแล้ว สุกแล้วต้องเอาขึ้นจากน้ำ ห้ามแช่ไว้เด็ดขาด ร้อน ร้อนมากอะ อ้ายร้อน ถ้าแช่น้ำมันจะเข้า อืม ใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดไปมันก็หอมเนาะ สมุนไพรไทยนี่ดีแท้ ดับกลิ่นได้เยอะแหละ มันที่จริงมันจะคาวปูนี้เวลาต้มเวลาเรานึ่งมันจะคาวมาก ไอ้ปูสองน้ำเนี่ย ปูทะเลนี่ปูสองน้ำเด้อ อ้าว นี่เสร็จแล้ว ดูดูดูว่าแน่นไม่แน่นนะ ว้าว แน่นมาก นี่ถือว่าแน่นมาก ว้าว มันเต็มกระดองเลยจ้า แน่นแน่นแน่น กินปูต้องคู่กับสาก ทุบกล้ามมัน อืม แน่นมาก เอากล้ามใหญ่ ขอตัวใหญ่เด้อ ขอกล้ามใหญ่ อืม ว้าว แน่น ว้าว แน่นมาก แน่นแน่นแน่น เนื้อแน่นมาก อืม ตักข้าวมาเลย กินข้าวกับปู อืม เนื้อแน่นจ้ะ กินให้ดูสักคำนะ อืม น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม อร่อยมาก ฝากช่องสาสาวใต้ด้วยจ้า